สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกับสาวบ้านโคกอีกเด้อจ้า วันนี้สาวบ้านโคกพามาเก็บอัน เอียงเกาะ currant จ้า currant นี่จะเป็นสีเหลืองเด้อจ้าสีแดงบ่เหลือแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> บ่เหลือกับอันนกกับกระต่ายจ้าพี่น้องเหลือแต่สีเหลืองเดี๋ยวสาวบ้านโคกให้เบิ่งเด้อจ้ามาจ้ามาเบิ่งกันจ้า นี่จ้าพี่น้อง เห็นบ่จ้า นี่จ้าพี่น้องสีเหลือง สีแดงนั้นนกเพิ่นกินหมดแล้วจ้าพี่น้อง เดี๋ยวสาวบ้านโคกจะให้เบิ่งฝั่งนี้เด้อจ้า สาวบ้านโคกเคยถ่ายก่อนหน้านั้นแล้วจ้าถ่ายคลิปตอนที่ว่าเพิ่นยังบ่สุกนั่นจ้าพี่น้องเต็มหมดเลยจ้าอันนี้ก็คือว่าสุกแล้วเด้อจ้าพี่น้องสาวบ้านโคกจะจะเก็บให้หมดเด้อจ้า สาวบ้านโคกมักเอาไปตำนะจ้าพี่น้อง เก็บสนุกเด้อจ้า <laughs> เก็บในสวน ฝนบ่ตกแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้ ครึ้มๆจักหน่อย แต่ว่า เบิ่งจ้า พวกนี้ยังยังสุกบ่เบิดเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวสาวบ้านโคกจะเอาไว้ เห็นบ่จ้า เบิ่งพวงนี้จ้า เบิ่งก้านนี้จ้าเบิ่งสาวบ้านโคกจ้าเบิ่งก้านนี้จ้าพี่น้อง เห็นบ่จ้า ดกดก เอ้า เก็บผลไม้กะหลุดมือแล้วพี่น้องเอ้ย จ้าพี่น้อง มาเก็บหมากไม้อัน นกก็มาจ้องเด้อจ้าพี่น้อง <laughs> นกก็บินบินวนเวียนอยู่นำมื้อนี้นะจ้า อืม อุ้ยพี่น้องเบิ่งพวงนี้เบิ่งสาวบ้านโคกให้เบิ่งพวงนี้เด้อ เบิ่งจ้าพี่น้อง เบิ่งพวงนี้จ้ะ เบิ่ง เบิ่งจ้ะ เบิ่ง อืม ส้มปาก น่ะเสียงนกอะ อืม พี่น้อง <laughs> แซ่บจ้ะแซ่บ น้อง เบิ่งจ้ะ ตาแซ่บเนาะ อืม พี่น้อง มันเบิดเลย ได้ยินเสียงนกบ่เจ้าพี่น้อง <laughs> พี่น้อง เมื่อวานนี้สาวบ้านโคกเข้าสวนจ้ะพี่น้องแล้ว นกคือนกกระจอกนะจ๊ะพี่น้องเข้าเข้าในสวนอัน สวนผักของสาวบ้านโคก ในห้องในห้องพักนะจ๊ะเพิ่นบ่ฮู้จักทางออกนะ เพิ่นบินเพิ่นบินชนกับอัน กำแพงหรือกับอิหยังนะสาวบ้านโคกย้านย้านเพิ่นตายเมื่อวานเนี่ย แต่ว่าซอยเพิ่นได้จ้าเมื่อวานนี้ เข้าสวน สาวบ้านโคกบ่ได้ลงคลิปสวนโดนแล้วเลยจ้า แต่ตอนนี้สาวบ้านโคกก็ขอลงอันคลิปอื่นไปก่อนเด้อจ้า สนุกเดี๋ยวนี้พี่น้อง ราสเบอร์รี่ก็มีเด้อจ้าพี่น้องแต่กี้นั้นหลายหลายบัดนี้นั้นฝนตกนั้น ถึงเพิ่นสุกแล้วเพิ่นก็เสียไปนำนะจ้าแล้วก็นกกินแน่กระต่ายกินแน่นะจ้า เคยปะ <laughs> แซ่บเนาะ ลูกปักใหญ่จ้ะ พี่น้องทราบบังโคกมาเบิ่งเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง <laughs> อืมโจ๊กโจ๊กจ้ามีต้นเดียวเดี๋ยวจ้าสีเหลือง สาวบ้านโคกซื้อมาปลูกต้นเดียว ตอนนี้นั่นเดี๋ยวสาวบ้านโคกซื้อมาปลูกเพิ่มเลยจ้ะ เพราะว่าสาวบ้านโคกคิดว่าอย่างน้อยถ้าต้นนี้บ่ทันนกกับกระต่ายอย่างน้อยก็มีต้นอื่น ให้กินเหลือนะจ้าพี่น้องก็เลยว่า แบ่งกับกระต่ายกับนกนี่นะจ้ากินนะ <laughs> กินนำกัน ส่วนมากเพิ่นนี่มักสีแดงเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าสีแดงเพิ่นเห็นชัดนะจ้าสาวบ้านโคกคิดว่า แล้วเพิ่นก็เลยอัน นี่ไปกินแล้วเพิ่นก็เลยอัน บ่เห็นสีเหลืองนะจ้าคิดว่านะจ้า สาวอันสีเหลืองเหลือ สาวบ้านโคกคิดว่าเพิ่นบ่ค่อยเห็นนะจ้าพี่น้อง สีแดงเพิ่นเห็นชัดนะจ้า เลี้ยวมาก็เห็นเนาะสีแดงเนาะ สีเหลืองนี้เราต้องแบบว่าสังเกตแท้ๆนะจึงค่อยเห็น อืมพี่น้อง พี่น้องว่า ได้ตั้งหลายนะ สาวบ้านโคกเดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ได้ไปได้แค่จ้าพี่น้อง ไปอยู่แต่บ้านนี่นะจ้ะ พี่น้องเอ๋ย ฝนตกจ้ะช่วงนี้นะ สาวบ้านโคกบ่เก็บเบิดเด้อจ้าเอาไว้ให้กับนกกับกระต่ายเพิ่นนำ ตอนแรกว่าอีเก็บเบิด <laughs> คิดไปคิดมาดีตนเพิ่น เพื่อเพิ่นมองเห็นนะจ้ะ สุกแล้วนะ แต่ว่าเพิ่นอาจสิสังเกตนะว่าถ้าสาวบ้านโคกมาเก็บนะเพิ่นก็อีแบบว่า มาเลาะเบิ่งแน่ว่าว่าเก็บอิหยังนะสาวบ้านโคกคิดว่า <laughs> จินตนาการเนาะพี่น้อง นกเพิ่นสลาดอยู่แล้วจ้ะนกกระต่ายเพิ่นสลาดอยู่แล้ว เรืออยู่เด้อเรือลายอยู่ จ้าพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งจ้า พี่น้อง จ้าพี่น้องก็พอส่ำนี้นะจ้า เบิ่ง มากมายทีนี้สาวบ้านโคกก็อีเอาไปตำกินจ้าพี่น้อง <laughs> ส้มปาก ขอบคุณหลายๆจ้าที่ให้กำลังใจสาวบ้านโคกนะจ้า แล้วมื้อหน้าเรามาพ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีจ้า